ถือหมวก สวมชุดฟันดาบสีขาว ทับด้วยเกราะอ่อน เกราะแข็ง และสวมรองเท้า เห็นใส่ชุดเต็มแถมถือดาบมาขนาดนี้ คงเดาไม่ยากแล้วนะคะ ละครเรื่องใหม่ทางช่อง ThaiPBS หยิบกีฬาฟันดาบนี่แหละค่ะ มาเล่าให้ได้ลุ้น ชื่อเรื่องฝันของฉันคือฟันดาบค่ะ โดยได้นักแสดงนำที่มาร่วมงานกันเป็นครั้งแรกอย่างหนุ่มพีคพิมพล มอสพานุวัฒน์ครีมมี่พลอยประพัฒน์และอดีตไอดอลสาวแพรวาสุธรรมพงศ์หรือว่าก็เป็นที่รู้จักกันน้องมิวสิกนะคะ อดีต BNK48 ค่ะ ก็พลิกบทบาทจากก่อนหน้านี้เล่นละครกับเราเป็นหมอ intern ใช่ไหมคะ สู่การเป็นนักเรียนในชมรมฟันดาบค่ะ แม้ว่าจะใส่เสื้อผ้ากันหลายชั้นก็ไม่หวั่นค่ะ เพื่อให้ภาพที่ออกมาสมกับเป็นนักกีฬาฟันดาบจริงๆ โดยก่อนหน้านี้ค่ะ ได้มีการไปเวิร์กช็อปกับนักกีฬาฟันดาบหญิงและโค้ชนักกีฬาฟันดาบ จากสมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทยกันมาแล้วค่ะ
เวิร์กช็อปครั้งแรกก็ฟันดาบค่ะ <laughs> เจอกันครั้งแรก
ที่เขาบอกเจอกันเราก็ลงดาบเลย
ใช่ ใช่
โอ้โหก็เหมือนได้
เอาจริงสนุกเนาะ
สนุกมา
สนุกสนุกเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่คนทั่วไปไม่ได้เล่นอยู่แล้ว
ใช่
มันต้องแบบต้องเจาะจงไปว่าเอ้ยเราต้องไปฟันดาบเลยอะไรเงี้ยพอเราไปเล่นแล้วรู้สึกว่าวิเป็นกีฬาที่เพิ่งค้นพบว่าสนุกแล้วก็มันทำให้เราเหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยเนาะ
นอกเหนือจาก ดาบ saber ใช่ไหมครับ
อืม
คือของเราต้องฝึกดาบไทยด้วย ของผมกับเหมือนจะมิวสิกเนาะ
ใช่ใช่
เราต้องฝึกแบบดาบไทยโบราณด้วย ซึ่ง มันก็คือคนละศาสตร์กันเนาะแต่ว่าต้องเอามาผสมกัน
เออ
ตามแบบ character ของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็จะยากขึ้นไปอีก แล้วก็ ใหม่ขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับ
อย่างที่เขาเรียกว่าศิลปะการต่อสู้ค่ะก็การที่เอางานศิลปะแล้วเอาเขามาผสมกันแล้วเข้ามาในรูปแบบที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้จริงเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกศิลปะอย่างหนึ่งที่อยากจะมาถ่ายทอดให้ทุกคนค่ะ
ใช่วันนี้ครีมก็เลยจะมาลำดาบให้ดูฮะ
จะมารำไทย
เออ
ไม่ใช่แค่เซตนักแสดงรุ่นลูกนะคะ ที่เขามาเจอกันครั้งแรก แต่การปรากฏตัวของพีททองเจือค่ะ ที่สลัดจากชุดนักแข่งรถในชีวิตจริง มาใส่สูทเป็นนักธุรกิจ ขายอุปกรณ์กีฬาแบบนี้ค่ะ มารับบทพ่อนะคะในเรื่องนี้ด้วย ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่นักแสดงรุ่นใหญ่พีททองเจือ ร่วมงานกับ ThaiPBS นะคะ ส่วนอีกคนค่ะที่เพิ่งกลับมาคืนจอ ThaiPBS หลังจากที่ห่างหายไปนานก็คือเฟสอริสราค่ะ มารับบทเป็นแม่ของหนุ่มพีคพิมพลนะคะ นักแสดงนำในเรื่อง รับบทแม่มาก็หลายเรื่องนะคะ แต่ว่า character ในเรื่องนี้ดูจะต่างจากเรื่องอื่นๆที่ผ่านมา เพราะว่าเล่นเป็นคนนิ่งๆ เก็บเรื่องราวในอดีตไว้มากค่ะ นักแสดงสาวบอกซีนอารมณ์ก็น่าจะเยอะนะ ได้เล่นเยอะแยะแน่นอนค่ะ
พี่ว่าอันนี้มันจะแบบ เป็นคนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนแบบ เก็บไว้ข้างในอะไรเงี้ยไม่ได้แสดงออกมากกว่า แต่ว่าอารมณ์ข้างในมันก็น่าจะต้องเล่นเยอะอยู่พอสมควรเลยเพราะว่าค่อนข้างจะ ใช้เวลากับความรู้สึกของตัวเองอยู่บ่อยๆนะเท่าที่อ่านบทนะมันไม่ได้แบบปุ๊บปุ๊บโผล่มาพูดมาเลยหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นการแบบเก็บและคิดพิจารณาอะไรเงี้ย
เป็นหนึ่งในกีฬาที่ตอนเด็กๆชอบดูมาก ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ค่อนข้างโอเคก็เลย มีโอกาสได้เรียนรู้ การฟันดาบเทคนิคการฟันดาบการเตรียมตัวการจัดท่าเกมการแข่งขันว่ามันเป็นยังไงเขาให้คะแนนแบบไหนก็ดีมากๆครับเพราะว่าไวน์วันนี้เราจะไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่เนาะส่วนมากก็จะเป็นบอลเป็นบาสเป็นวอลเลย์บอลอันนี้ก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับทุกๆคน พอมาถึงตัวเองที่ได้โอกาสนะครับได้รับโอกาสให้เข้ามาร่วมงานด้วยก็ดีใจมากๆแล้วก็ รู้สึกว่า อยากเป็นส่วนหนึ่งของ ThaiPBS ที่แบบเข้าไปถึงกลุ่มคนดูของแฟนๆ ThaiPBS ด้วย
ฝันของฉันคือฟันดาบค่ะเป็นเรื่องเล่าถึงเด็กๆวัยเรียนนะคะ ที่มีความมุ่งมั่นตามหาฝันในการที่จะเป็นนักกีฬาฟันดาบ ด้านผู้กำกับละครค่ะ ปูปวิตรีเมฆที่เคยมีผลงานกำกับละครเรื่องลูกเหล็กเด็กชอบยก สายน้ำแห่งความฝันล้วนแต่เป็นละครแนวกีฬาทั้งนั้นเลยนะคะ บอกเลยใครชอบแนวนี้ห้ามพลาดค่ะ ละครฝันของฉันคือฟันดาบทาง ThaiPBS เร็วๆนี้เดี๋ยวได้ดูกันนะคะ